สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะ อย่าลืมกดแชร์นะ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะ อ่า วันนี้ครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะเอาคันนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมฮะ และวันนี้ผมจะปรับราคาลงด้วยนะครับ ปกติแล้วผมรีวิวไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครับทุกคนครับ วันนี้ผมไม่เอา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แล้ว วันนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะ แต่ว่าเอกสารนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะ บางคนเขางงฮะ บางคนก็งงว่าทำไมถึงขายรถถูกจัง เล่มมีหรือเปล่า เอกสารมีหรือเปล่า เอ๊ะรถมันรถมันรถผีหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ รถถูกต้องตามกฎหมายฮะคันนี้ฮะ รถถูกต้องตามกฎหมาย เอกสารชุดโอนครบนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปนะฮะ ซื้อไปราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะ ผมโยนเล่มให้เลยแล้วฮะ แล้วเอาไปโอนเองเลยนะครับ อ่า ราคานี้คือราคาเน็ตแล้วนะครับ ถ้าแต่เกิดตามเต็นท์ขายอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ อ่า ผมจะอัปเดตให้ว่าทำไมถึงขายราคาหลักหมื่นครับ อ่า วันนี้เอาไปที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคามอเตอร์ไซค์เลย เนี่ย คันนี้ยังซื้อไม่ได้นะ คันนี้เท่าไหร่วัด
เก้าพัน
เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ไซค์รุ่นรุ่นอะไรนะ Honda เลยนะ ฮะ
เอ ดี บี ครับ
อ๋อ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ตัวนี้ฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะฮะ เท่าไหร่นะ
ราคาจริงเก้าหมื่นเก้าหมื่นแปดพันราคาจริง
ราคาจริง เก้าหมื่นแปดพัน แลกกันไหม แลกกับคันนู้นไหม ไอ้คันนั้น เก้าหมื่นเก้าพัน เอาไหม เนี่ย นี่คันนี้ฮะ ราคาพอๆกันเลยฮะ คันนี้นะครับ ราคา ราคาพอๆกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เจอคลิปนี้ชอบนะฮะ โทรมานะครับ อ่า รีบโทรมาเลยครับ มาก่อนได้ก่อนครับ มาทีหลัง เดี๋ยวรอคันใหม่ครับ อ่า วันนี้ปรับราคาสงกรานต์ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะรายงานเพิ่มให้ทุกคนได้ชมนะครับว่ารถคันนี้มีเก็บงานอะไรบ้างครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามครั้งที่แล้วนะ ผม วันนี้ผมจะอัปเดตให้ให้ทุกคนเพิ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเลยนะครับ เอ่อ มือกล้องดึงให้หน่อย เพราะว่าฝากระโปรงนะฮะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ดึงตรงนี้ฮะ มันจะดึงไม่ได้ ต้องดึงสองคนครับ นี่ ต้องดึงสองคนฮะ อาจจะเป็นที่ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกนะฮะ หรือว่าเป็นสาย สายมันหย่อนไปนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยว ไม่ได้เปิดนาน แป๊บหนึ่ง อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ อ่า ตัวนี้เป็นระบบโช้คนะครับ คันนี้นะฮะ ฝากระโปรงฮะ ฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงกัน ฝากระโปรงตัวนี้ทำมาใหม่ครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่ารถมันโดนฝั่งนี้มานะครับ รถโดนฝั่งซ้ายมานะครับ นี่ นี่ แต่แก้มเนี้ยได้เดิมนะฮะ แต่ว่ามีการซ่อมนะ อ่า มีการซ่อมมาเก็บสีมานะครับ นี่ ซุ้ม ซุ้มมีการซ่อมมานะครับ แต่ผมบอกเลยครับว่าผมไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสตรงนี้นะครับ ตรงนี้นิดหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับรถคันหนึ่งราคาล้านกว่าบาทนะฮะตอนนี้ราคาปรับเหลือหลักหมื่นนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสหรือว่ารถโดนมาชนมานะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าชนมากชนน้อยแต่ว่าตัวนี้มันโดนมันโดนช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ได้เดิมนะ อ่า ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับนี่ตัว อาร์ ยังอยู่ครบนะฮะอ่ะมาดูกันนี่ฮะว่าทำไมถึงรถราคาหลักหมื่นครับรถขับได้ไหมราคาหลักหมื่นจริงๆแล้วคันนี้ขับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้สมบูรณ์ต้องไปซ่อมนิดหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะกุญแจ อืมขอกุญแจหน่อยครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถคันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะฮะทุกคนครับสตาร์ททีเดียวติดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า เนี่ยสตาร์ททีเดียวสตาร์ทสตาร์ททีเดียวติดนะฮะเครื่องก็ถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะแต่ว่า พอถ้าเกิดว่าเครื่องมันร้อนมันจะมีปัญหาตรงนี้นะฮะอ่าผมได้สำรวจนะฮะทำไมผมถึงปรับราคาหลักหมื่นฮะตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเครื่องมันร้อนน่ะ มันจะมีเหมือนน้ำมันพุ่งขึ้นนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเวลาเครื่องร้อนนะฮะเวลาเครื่องร้อนนะฮะน้ำมันจะพุ่งขึ้นแล้วมันจะมีไอขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็ต้องเอาไปแก้ไขนะครับ ทุกคนครับ ผมถามช่างแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ช่างเขาบอกว่าเป็นที่ซีลวาล์วหรือว่าเป็นที่แหวนครับแหวนอาจจะหลวมนะฮะทุกคนครับอ่าเห็นไหมครับ นี่น้ำมันจะพุ่งขึ้นเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ น้ำมันจะพุ่งกระฉอกขึ้นนะฮะนี่ นี่ นี่เห็นไหมครับทำไมถึงขายราคาหลักหมื่นฮะจริงๆผมขายราคาราคาหลักแสนก็ได้ครับตัดให้พ่อค้าก็ได้ฮะแต่วันนี้ไม่ว่าจะคุณจะเป็นพ่อค้ามือรถยนต์มือสองแม่ค้ารถยนต์มือสองหรือว่าคุณไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสอง เอาราคาต่ำกว่าทุนฮะวันนี้วันนี้ยอมขายขาดทุนฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ มาดูภายในก่อน อ่ะ ดูยางก่อนไหมดูยางก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงสภาพยางฮะสสภาพยางก็คือแบบเอ่อโอเคครับยางพอใช้ได้ครับ ยางใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยคือยางคือไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางใช้ได้เลยครับสภาพยางใหม่นะครับ ดูภายในก่อนครับภายในตัวนี้นะครับ ภายในคันนี้สมบูรณ์มากเลยครับนี่แผงปงแผงประตูเห็นไหม แผงประตูนะครับเห็นไหมครับ อืมแผงประตูแล้วก็เบาะนะครับ อ่าเบาะ คอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ นี่คอนโซลหน้าสวยนะครับเห็นไหมครับมันมีลายไม้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะพวงมาลัยก็ลายไม้นะฮะช่วงข้างหน้านี่คือลายไม้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนครับเห็นไหมฮะข้างหลังนี่ฮะ ข้างหลังคือภายในคือไม่ต้องห่วงนะภายในคือปกติเลย ภายในสวยครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะสวยเพดานก็สวยนะครับเห็นไหมครับอ่ะดูเพดานก่อน นี่เห็นไหมครับ นี่ อืม คือรถฝั่งนี้คือเห็นไหมแผงประตูไหม คือฝั่งนี้นะฮะที่ผมตรวจสอบมานะฮะฝั่งนี้คือได้เดิมหมดเลยนะครับอ่ะได้เดิมหมดเลยนะครับ อ่ะดูข้างหลังหน่อยฮะ นี่มาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ Teana รุ่นนี้นะฮะพูดถึงนะฮะ รถหรูฮะกว้างนะ รถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับนี่ข้างหลังคือเดิมหมดเลยนะดูดูข้างหลังกันอ่ะดูนี่ ในข้างหลังเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับด้วยนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่ขยับนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับนะฮะเห็นไหมครับ นี่นี่เดิมนะครับนี่ ดูข้างในก่อนดูภายในก่อน เห็นไหมกว้างไหม Teana กว้างมากครับเป็นรถผู้บริหารครับรถหรูครับแจแม่แรงอยู่ครบนะฮะยางอะไหล่ ยางอะไหล่ไม่มีนะฮะมีแต่แค่ตัวนี้ฮะเป็นยางครับเอามาลองเฉยๆปกติแล้วตรงนี้เขาจะใช้เป็น ใช้ใช้แก๊สนะฮะคือรถทำไม ทำไมถึงลูกค้านะครับแต่ก่อนเขาใช้แก๊สเพราะว่ารถคันนี้มันซีซีค่อนข้างจะสูงนะฮะเป็น วี หก กันตัวนี้นะฮะ เขาก็เลยติดแก๊สเอาไปใช้งานครับอ่า ฝั่งนี้ก็ถือว่าได้เดิมนะฮะผมตรวจสอบแล้วนะครับได้เดิมนะครับ นี่ ดูภายในก่อนมีแอร์หลังด้วยนะ แอร์หลังปกติเลยนะครับนี่ อืม นี่ดูฝั่งนี้ก่อนครับดูฝั่งนี้ก่อน อืม เห็นไหมแผงประตูสวยนะนี่ เบาะก็คือมีตรงนี้ฮะเบาะเบาะก็จะมีมีรอยรอยแตกนิดหนึ่งฮะนี่ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยเลื่อนได้ปกตินะเห็นไหมครับ นี่ อืมเลื่อนได้ปกตินะครับ นี่ เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับ นี่ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าฝั่งฝั่งคนขับนะฮะ มันจะเลื่อนยากสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ อ่ะมานี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวดูรีวิวให้จบกันนะครับก็ตัดสินใจได้เลยครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย มันเหมือนแบบตัวตัวล็อกตรงนี้น่าจะน่าจะหลวมหรือยังไงนะฮะ แต่มันเลื่อนได้นะฮะเห็นไหมครับเลื่อนได้นะเลื่อนได้ปกตินะ แต่ต้องจับดีๆนะฮะเห็นไหมเลื่อนได้ปกตินะครับ แต่บางครั้งก็จะมีฝืดๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ นี่เลื่อนได้ปกตินะ อืม อ่ะ ตอนนี้ก็เครื่องก็ร้อนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูอันนี้ให้ นี่ แหลกพวงมาลัยครับถือว่าปกติเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับใช้ได้ทั้งสี่บานนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ามีฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ใช้ได้นะแต่มันจะช้าๆนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ทีนะฮะ สี่บานใช้ได้ปกตินะครับ อ๋อมีบานฝั่งนี้นะครับบานฝั่งนี้คือ บานฝั่งนู้นนะครับเนี่ยฝั่งนี้ใช้ได้นะครับปกตินะฮะ บานฝั่งนี้นะฮะต้องกดตรงนี้นะครับ คือตรงปุ่มเนี้ย อ่ะดูก่อนปุ่มนี้น่าจะมีปัญหานะครับนี่ นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามามากดตรงเนี้ย ได้นะอ่าทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปลองสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่ารถคันนี้โอเคไหมครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมลดราคาเพื่อที่จะให้ทุกคนไปเก็บงานนะครับ แต่ถ้าพูดถึงนะฮะถ้าพูดถึงเอ่อ เอ่อระระบบทุกอย่างมันโอเคฮะมันอยู่ที่ว่าเครื่องมันจะมีปัญหาสักนิดหนึ่งฮะเครื่องจะเดินไม่เรียบนะฮะทุกคนฮะเครื่องเหมือนจะสะดุดสะดุดนิดนึงนะครับแต่ถ้าพวกระบบเกียร์นะฮะระบบเกียร์ถือปกติเลยนะครับ เดี๋ยวปรับนิดนึง อุณหภูมิผมปรับไปถึงยี่สิบอ่ะโอเค ยี่สิบนะฮะเดี๋ยวผมมาเช็คเกียร์ให้อีกทีนะครับว่าเกียร์มีปัญหาไหมครับ แต่เกียร์คันนี้นะฮะผมได้ตรวจสอบแล้วนะฮะเกียร์ปกติสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ เกียร์ถอยหลังนะฮะไม่มีกระตุกนะครับ อืม นี่ เกียร์ตัวดีนะฮะไม่มีกระตุกนะฮะทุกคนครับ อ่า โอเคครับผมทุกคนครับก่อนอื่นฮะเวลาขับรถอย่าลืมคาดเข็มขัดทุกครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคันนี้ฮะไป test drive อีกทีนะฮะ อ่าเพื่อที่ให้ทุกคนอ่าได้ตัดสินใจว่า อ่ารถคันนี้รุ่นนี้ตลาดขายเท่าไหร่นะครับและผมขายเท่าไหร่วันนี้ผมปรับราคาให้ลงแบบสุดๆเลยครับ ราคาต่ำกว่าทุนเลยฮะ ต้อนรับปีใหม่ครับทุกคนครับอ่า ให้ทุกคนเอาไปเก็บงานแล้วเอาไปใช้งานนะครับ นี่ การออกตัวถือว่าปกตินะครับ ไม่มีอะไรครับ อืม นี่ ถ้าพูดถึงรุ่นนี้ผมบอกเลยครับมันมันมันหรูแล้วมันขับนิ่มมันขับสบายอะฮะ รถมันคันใหญ่นะฮะ เนี่ยฮะ การออกตัวถือว่าปกติฮะอัตราเร่งของเขานะฮะก็ถือว่าปกติเลยนะครับไม่มีอะไรเลยครับ อ่าแต่บางครั้งเนี่ยเวลาสตาร์ทนะฮะเครื่องมันจะมันสะดุดนิดนึงฮะมันจะเดินไม่เรียบนะฮะอ่ามันจะเดินไม่เรียบนะมันจะเดินแบบว่า เหมือนเหมือนพวกเหมือนพวกซีลวาล์วนะฮะน่าจะมีปัญหาเพราะว่ารถคันนี้มันเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ พอมันเคยติดแก๊สมาก่อนถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้นะฮะเกี่ยวกับพวกแบบนี้นะฮะหรือว่าเครื่องเดินสะดุดนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนเอ่อคอมเมนต์มาได้นะครับอ่าคอมเมนต์มาได้นะทุกคนฮะเพราะว่าอย่างน้อยจะได้ช่วยช่วยแชร์กันฮะบางทีผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องพวกเครื่องนะฮะระบบเครื่องฮะแต่ถ้าเกิดว่า body นะฮะผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคนครับ นี่เดี๋ยวอัตราเร่งเนี่ย คือเร่งก็คือปกตินะฮะเห็นเสียงไหม เสียงมันลดลดลดรถคันนี้ Teana ตัวนี้นะฮะมันลดประมาณเอ่อรถมันเอ่อหกสูบนะฮะ มันเป็น วี หก นะฮะ เออ เครื่องของเขาค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเร่งให้ดูอีกทีนะฮะ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมเสียงเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถ้าเกิดว่าคนที่เอาไปแต่งท่อเนี่ยเนาะเสียงมันค่อนข้างจะออกแบบวูดนะ คุณก็คือจะขับมันมากเลยครับนี่ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ห่วงเรื่องน้ำมันนะเพราะน้ำมันทุกนี้ก็แพงนะ อ่าขับรถใหญ่ๆมันก็นิ่มเนี่ยคือความนิ่มเนี่ยช่วงล่างคือโอเคฮะ ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยช่วงล่างนะฮะโอเคเลย อ่าระบบแอร์ผมก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แอร์เย็นนะ อ่าเครื่องเสียงก็คือดังนะปกตินะ อ่าวันนี้ไม่ได้เอาซีดีมานะครับ อ่าพวก rack พวงมาลัยอะไรก็คือโอเคที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปกติเลยนะครับเห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ปกตินะฮะอ่าผมอยากให้ทุกคนนะฮะเอาไปเก็บงานตรงที่ว่าเอ่อไปใส่ซีลวาล์วนะครับอ่าที่ผมเช็คกับช่างมานะฮะคือให้เอาไปใส่ซีลวาล์วนะครับ อ่าซีพวกซีลวาล์วพวก อาจจะเป็นที่แหวนนะครับแหวนลูกสูบอาจจะหลวมนะฮะอาจจะมีปัญหานะครับก็อยากให้ทุกคนเอาไปเช็คตรงนี้นะฮะผมขายตามสภาพนะฮะทุกคนครับวันนี้ถ้าใครถ้าเกิดว่าใครรับได้นะครับเอาไปที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถือว่าถูกมากเลยครับทุกคนฮะถือว่าถูกมากราคามอเตอร์ไซค์เลยฮะรถคันหนึ่งนะฮะ ขายราคาเนี้ย ผมเชื่อว่า มันมีไม่กี่คนที่ขายแนวผมนะอ่าไม่มีมีไม่กี่คนนะที่ขายแนวนี้นะครับแต่เราแบบชัดเจนอยู่แล้วครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูนะฮะ ดูอัตราเร่งของเขาเห็นไหม มันโอเคเลยนะครับคันนี้นะฮะมันโอเคตรงที่ว่าพวกช่วงล่าง พวกทุกอย่างมันดีหมดนะครับนี่ เห็นไหมครับขับนิ่มด้วยครับขับสบายด้วยนะ นี่อัตราเร่งนะฮะเหยียบแบบโอเคเลยแหละไม่มีสะดุดเลย อืมแต่เวลาสตาร์ทเนี่ยเวลาสตาร์ทจะนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ่อมันเหมือนประมาณว่านั่นน่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ รถเขาอาจจะเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ อืมผมอยากจะเหยียบมากกว่านี้แต่ว่ารถมันติดนะ เนี่ย มันเหยียบขึ้นด้วยนะ เนี่ย ยิ่งเหยียบยิ่งขึ้นนะเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยยิ่งเหยียบยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับ อืมแป๊บเดียวขึ้นร้อยกว่าครับเห็นไหมครับ อ่า โอเคครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มนะผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ